ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่งานอยุธยายอยศยิ่งฟ้านะฮะซึ่งวันนี้นะเป็นวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมนะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาดูบรรยากาศแบบสดๆเลยนะฮะที่งานอยุธยายอยศยิ่งฟ้าซึ่งตอนนี้นะคะเราก็รอรอบการแสดงแสงสีเสียงอยู่นะฮะซึ่งเป็นรอบหนึ่งทุ่มตรงพอดีนะฮะ ค่าบัตรเข้างานนะถ้าเป็นรอบของคนธรรมดานะราคาบัตรละสองร้อยบาทนะแล้วก็ตรงด้านหน้าของเรานี้เป็นตลาดย้อนยุคนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวถ้ามีเวลาพอนะเดี๋ยวเราจะ พาไปเดินดูตลาดย้อนยุคนะแล้วก็จะพาเข้าไปดูบริเวณงานแสงสีเสียงนะฮะ เดี๋ยวจะไปเดิน
เราฟังบทเพลงกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับชื่นชอบผลงานเพลงไหนร้องขึ้นมากันได้นะครับ
จะไปเดินเนี้ย
นักร้องท่านนี้ถ้าเกิดเขียนใส่แผงตารีบร้องเลยทันที
อ่าเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะฮะ นี่เป็นตลาดย้อนยุค นี่นะมีอาหารขายเยอะแยะเลยนะฮะ นี่เป็นผลไม้ ผลไม้คุกนะฮะ ยำผลไม้ขีดละยี่สิบห้าบาท นี่นะดู มางานนี้ต้องดูการแต่งกายนะฮะ ใส่ชุดไทยขายสินค้านะ พ่อค้า และนั่นก็แม่ค้านะฮะ ออกมาจากอยุธยาเลยนะ นะพาเดินดูบรรยากาศแบบสดๆนะงานอยุธยายอยศยิ่งฟ้างานมรดกโลกนะฮะ ในวันอาทิตย์นะฮะที่สิบเจ็ดธันวานะฮะ
ตอนนี้ก็จับจ่ายซื้อของกิน
คนเยอะมากๆ <laughs>
โอ้ย
คนเยอะมากนะ อาจจะพาเดินดูไม่หมดนะ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวอีกพักหนึ่งเราต้องไปดูการแสดงนะ โอ้โห ไกลมากๆเลยนะ เราไม่น่าจะเดินหมดมั้งเนี่ย บัวลอยนะฮะ ให้ดูแบบผ่านๆนะ ดูบรรยากาศนะ แม่ค้าสวยงามนะ เนี่ยก็มีเป็นร้านแบบขายขนมแบบไทยๆนะ น้ำผลไม้ เอ่อ น้ำสมุนไพรนะฮะ เก๊กฮวยใบเตยอัญชัน สองเบี้ย สองเบี้ยนี่กี่บาทอะ สองเบี้ยยี่สิบบาทนะ <laughs> อันนี้เป็นขนมจีน ขนมจีนผักไม่อั้นนะฮะ คนมหาศาล
พี่สายถ้าพี่สายขึ้นไปแล้วล่วงอย่าง
คนมหาศาลเลยนะ นี่อะไรก๋วยจั๊บยวน รอดไหมเนี่ย หรือจะเดินกลับ เรากำลังจะถอนตัวนะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศนะ เก็บบรรยากาศให้ดูแบบสดๆนะ งานมรดกโลกอยุธยานะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด งานเขาจะมีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคมนี้นะคะ
ใบเตยน้ำผึ้งมะนาวจ้า
น้ำใบเตย สองเบี้ย ยี่สิบบาทนะ
ได้ค่ะ จานละเท่าไหร่คะ สี่เบี้ยค่ะ จานละสี่เบี้ย เออ เอาไหม
เนี่ย อันนี้ก็เป็นวงดนตรีลูกทุ่งนะฮะ ตลาดย้อนยุค โอ้โห เนี่ย นะ พอเดินมาถึงตรงนี้ก็สุดแล้วนะ ต่อไปก็เป็นเวทีการแสดง เดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับไปดูความสวยงามของพระเจดีย์นะฮะ อันนี้ยุคยุคอยุธยานะมีแซลมอนด้วยนะฮะ ก๋วยจั๊บมรดกโลก โอ้แม่ค้าแต่งตัวสวยเนาะ
นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเพลงกัน
ฮะ <laughs> ชุดแม่ค้าสวยนะ
นะครับ
บิงซูกะทิสดไหมคะ
นี่นี่นี่มาดูนี่ อันนี้หนมเบื้อง โอ้ ลูกชุบสิบสองลูกสามสิบบาท เนี่ย สวยมาก <laughs> พาโฉบโฉบเฉียวๆนะ
เจอแต่แบบทางเข้า
โอ้ของขายเยอะมากนะ นี่ก็เป็นพวกขนมจีนสี่สิบบาท ยำวุ้นเส้นก็คือก็โอเคนะ อาหารเขาก็ไม่ได้แพงมากนะ ก็พอได้เลยนะ เมี่ยงคำไม้ละยี่สิบ น้ำสมุนไพรสิบน้ำเปล่าสิบน้ำอัดลมเอสยี่สิบ อ๋อเขาใส่กระบอกเหรอ
ตักน้ำได้นะขอรับ
<laughs> หิวน้ำยำเตี๋ยวบก
ยำก๋วยเตี๋ยวบกไหมคะ
ยำเตี๋ยวบก <laughs> เดี๋ยวกลับมาใหม่
ค่ะได้เลยจ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้ฮะอันนี้ขนมเบื้องไทยตลาดภูนะฮะ อ๋อทาโกยากิก็มีฮะ ตาแจ่มก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณ อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้โห กากหมูน่ากินมาก กากเจียว อันนี้ก็เป็นน้ำสมัย เพราะส่วนใหญ่น้ำสมุนไพรก็เยอะอยู่เนาะ ฮะ อ๋อ นี่ทอดมันนะ มีทอดมันปลากาย ขอถ่ายหน่อยนะ <laughs> ทอดมันปลากายคลองบ้านม้านะฮะ ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น โอ้นี้ นี่ของหวานเสน่ห์ชาไทย ชาไทยอเจ้า อ่าสุดตรงนั้นมีอีก ตรงนั้นมีอีกนะ แต่ว่าคือแถวยาวมากนะฮะ เดี๋ยวเราจะขอไปตรงนี้นะฮะ ดูพาดูบรรยากาศไฟ ที่อยู่บริเวณตลาดย้อนยุค ส่วนไฟสวยๆนะฮะ จะอยู่มุมนู้นไกลๆนะฮะ เอาไว้ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเราเลิกจากแสงสีเสียงนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสนะ เราจะไป ให้ดูบรรยากาศของไฟนะคะ ไฟล้านดวง นี่ฮะ มาดูตรงนี้นะ สวยมาก โอ้มาดูตรงนี้ดีกว่ามา อือหือ นะฮะ เนี่ย ก็คือบรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็จะมีคนมาเยอะมากๆเหมือนกันนะฮะ เนี่ย การเดินทางมานะ แล้วก็จุดจอดรถก็คือจอดรถได้เยอะมากๆบริเวณงานนะ แต่ว่าถ้าจอดในงานแถวใกล้ๆงานเนี้ยหาที่จอดยากนะ เราจะต้องนั่งเป็นมอไซค์เข้ามานะ <laughs> คือเราจอดไว้ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะคะ แล้วเราก็อาศัยรถ มอไซค์หรือไม่ก็สกายแล็บก็มีนะคะ ก็นั่งรถโดยสารรถมอไซค์เข้ามาได้นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวอีกประมาณสักห้านาที ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงแล้วนะ ซึ่งรอบของการแสดงจะมีรอบหนึ่งทุ่มแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็รอบทุ่มกว่าไอ้สองทุ่มกว่านะ มีสองรอบการแสดงนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเดินย้อนกลับไปจุดเดิมที่เรามานะฮะ แล้วเราก็จะขอจบไลฟ์ อยู่ตรงนั้นนะฮะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อนนะฮะ
เชิญให้กับโต๊ะหน้าด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่
อ๋อเนี่ย แล้วตรงนี้ก็มีโต๊ะให้นั่งกินนะฮะ ก็คือว่ามาเนี่ย
ลืมบ้านนาลืมแม่ชะป่ากลางไพร
เนี่ยชะปากลางไพ
ลงแสงสีวิไล
โอเพลงนี้กำลังดังเลย <laughs> ลืมวัวควายเคยไถนา
อยู่ที่ในบางกอก หรือลืมบัวควายลืมไทยนา บางนอกไอ้คุยนั้นไม่เคยหลอก
เดี๋ยวพาพามาดูการแสดงก่อนนะ
ไม่ลืมจอกลืมแน่ จากดินเป็นดาวสกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพรเจ้ ลืมหรือไรสมัยเคยอยู่ใกล้แม่ ตักเตือนเจ้าแท้อย่าไปลงแอ เมืองกรุง ฮัลโหลครับฮัลโหลครับผม ที่ยังบูชาบ้านป่าเสมอ
ก็มี เออใจยังยังรักเธอ
ใจนั้นยังรักเธอผู้ท้องนาป่าทุ่ง
สู่ท้องนาป่าทุ่ง
ถึงจันทร์วันเพ็ญและเดือนดาว
อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งรับประทานอาหารนะฮะ
ผัก
ก็คือเขาจัด
ของ
ดีมากนะฮะ
พรหมจันทร์ที่ควรคะนึงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวัน
เขาจัดดีมากๆเลยนะ ก็คือมีมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารด้วยนะฮะ
จากกันเกือบอาทิตย์ไม่เคยร้างเรือน
แล้วก็ตรงบริเวณคอนเสิร์ตนี่ก็มีที่นั่งนะฮะ
เดือนทั้งเดือนยังเฝ้าปี เฝ้าคอยเพ่นพี ทั้งปีก็ไม่ มา ขยับจังหวะกันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับในช่วงนี้ อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทองเดียวจากน้ำตาน้อง
ก็โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของงานอยุธยามรดกโลกยอยศยิ่งฟ้านะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวส่วนเล็กๆนะก็คือตลาดย้อนยุคนะคะ งานนี้มีถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานี้นะคะก็ใครที่ ยังไม่ได้มาเราแนะนำนะคะดีมากๆนะแนะนำให้มาเที่ยวนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ